ไอ้อยู่ไอ้สั่งเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเฝ้าหลาย เสียงพิณเสียงแคนสิพูดไปหน้ามันสิเศร้าเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
มาครับ สวัสดีครับ หลังจาก เราเลี้ยงได้ เอ่อ สามสิบห้าวัน ถึงสี่สิบวัน เนี่ยครับ ผลผลิต ตัวใหญ่ไหมครับ เนี่ยถ้าตัวเล็กตัวเล็กเราก็คัดไว้อีกแยกไว้เอาไว้เลี้ยงต่อ เนี่ยตัวเล็กก็ไซส์นี้ครับประมาณ ประมาณนี้ถ้าถ้าตัวเล็กไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็จะประมาณนี้ นี่ถือว่าเล็กนะครับ ถ้าเล็กเราก็แยกไว้ ตัวไหนที่สมบูรณ์สมบูรณ์ พอจำหน่ายได้พอทานได้เราก็ แยกไว้อีกกะละมังหนึ่ง นี่ครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ นี่เยอะไหม เยอะไหมครับ นี่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนั่นเลย นี่ เต็มปากเต็มคำแน่นอน นี่ครับ ตัวใหญ่ปักเอฟ กะละมังหนึ่งน่าจะตกประมาณ เอ่อคัดที่ตัวสมบูรณ์ที่สุดก็น่าอยู่ประมาณกะละมังละโล น่าจะได้ เพราะว่าเราคัดเฉพาะไซส์ใหญ่ๆ ถ้าไซส์เล็กเราก็เราก็ขุนต่ออย่างนี้ครับ เห็นไซส์ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้เราก็เอาไว้ขุนต่อครับ ขุนต่อได้ ถ้าไซส์ถ้าไซส์ใหญ่ไซส์พอดีแล้วก็ แล้วก็หมายถึงว่าเราเราก็ก็พร้อมจำหน่ายอ่ะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ใหญ่ๆเป้งๆ รับรอง อร่อยแน่นอน นี่ครับ นี่ ก็หลายกะละมังอยู่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกะละมัง สิบเอ็ดกะละมังก็จะประมาณนี้ ส่วนกะละมังนี้ก็ขุนต่อ ก็คือตัวที่ ตัวที่ยังไม่สมบูรณ์หรือตัวที่ยังเล็กอยู่ เราก็ต้องขุนต่อ อีกระยะหนึ่ง มันก็น่าจะโตตัวเท่านี้ครับ เนี่ย รับรอง ใหญ่ทุกตัว มันทุกตัวแซ่บทุกตัว รับประกันการันตีได้ เนี่ยครับ อ้าว ผิดกะละมังซะแล้ว ต้องกะละมังนี้ เนี่ยครับ เยอะอยู่ ยังเก็บไม่หมดเลย อันนี้ก็หนึ่งกะละมังที่ยังไม่เก็บ กะละมังนี้ก็พอเยอะพอสมควร เนี่ยครับ เนี่ย ยัวเยียยัวเยียเลยไหมล่ะ เนี่ยครับ ใหญ่ๆเป้งๆแซ่บๆมันๆ เนี่ยครับ อร่อยแท้แน่นอน นี่ อันนี้ก็ไซส์เล็กอยู่ ก็ถือว่าเล็ก นี่ครับ ใหญ่ๆอวบๆ สามสิบห้าวันถึงสี่สิบวันครับประมาณนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ